ก็โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง LAKEN FF นะครับผม X2 มันเป็นตำนานไปแล้วนะครับผม <coughs> โอ้ยมันก็จะมีสิ่งไหนนะ แล้วผมจะมารีวิวตัวละครนี้นะครับผมชิโร่นะครับผมก็ อาจจะมีหลายคนรีวิวไปแล้วนะครับผมก็ skill ต่อมาก็คือเมื่อผู้เล่นถูกศัตรูโจมตีในระยะไม่เกิน 80 เมตรศัตรูที่ถูกโจมตีจะถูก mark เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับผมผู้เล่นจะ เห็น mark นี้เป็นคนเดียวนะครับผมนัดแรกที่ยิงกลับไปหาตัวที่ถูก mark นะครับผม จะสร้างความเสียหายแบบเจาะเกราะประมาณ 50 เลยนะครับผมแล้วก็ cooldown 35 วินะครับผมก็ คือชุดนี้คือ GM ก็ยังไม่ได้ขายนะครับผมใครอยากได้ก็ต้องรอก่อนนะครับผมก็จะอาจจะอัพแหละแต่มันติดก็คือผมไม่มีเพชรเอาเข้าใจไหม ดูเนี่ยมันไม่มีเพชร คุณผู้ชมต้องเห็นจะเหนื่อยนะคือมันไม่มีเพชรจริงๆนะครับคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราก็ จะลองไปใช้ทักษะนี้ในโหมด 4v4 กันนะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับที่นี้ก็ต้องตามไปดูผมสวัสดีเข้าไปดูเลยกันครับผม
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do.
โอเคผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นเกมธรรมดาเลยนะครับผมแค่จะมาดูตัวละครผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับตัวละครทุกตัวละครนะครับผม โอเคครับผม ก็จะวิ่งไปหา คนยิงก่อนนะครับผมขอตั้งค่าหนึ่งนะครับผม โอเคมองรอบๆ100ถ้ามองรอบๆผมแนะนำให้เป็น100นะครับผมเวลากระโดดเวลาจะวิ่งอะไรจะได้เห็น นั่นมันที่มาของโมโคนี่หว่า วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นะรอฉันก่อนสิเฮ้ยมีคนยิง เฮ้ยมัน mark ครับ มันสามารถ mark ทะลุได้ด้วยแต่มันจะ mark แค่5 วิครับยิงยิง ยิงมันวิ่งหนีเจ็บเจ็บเจ็บเกิน อุ้ยมันวิ่ง มันวิ่งทางนู้นแต่ไอคิวมันน่าจะทะลุมาแต่วันนี้แหละยิงยิงยิงโดนหัวไป1 เม็ด เพื่อนแป๊บนึงอาจจะไปช่วยพันยาก่อนเฮ้ยกระโดดทำไมอะพันยา กิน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 เข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป โอเคครับผมวิ่งซ้ำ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 โอเค ในยามาแล้วนะยาเยอะและสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปเยอะนะผมคือไม่มีคอนเทนต์ลงไง คือไม่มีคลิปจะลงอ่ะเดี๋ยวเรียกว่าไม่มีคลิปจะลงแล้วกันถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์หรืออยากให้ผมสอนอะไรก็ มันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็จะดูเอานะครับผมว่าอันไหนเยอะสุดผมก็จะทำอันนั้นนะครับผม โอเค ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย ขอเก๊กแป๊บหนึ่ง ผมว่า skin มันก็เหมือนโมโคนะครับคุณผู้ชม คือแค่มันแค่ต่างจากโมโคแค่โมโคเวลายิงศัตรูแล้วมันจะขึ้นนะครับผมแต่เวลาชิโร่นะโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ก็ใช้ชิโร่นี่หว่า แต่ ต่อ เวลาโมโคยิงศัตรูอุ้ยเพอกดออก โอ้ย เวลาโมโคยิงศัตรูนะครับผมก็ มันจะไม่ขึ้นมันก็จะขึ้นอ่ะโอ้โหลิ้นพันกัน มันจะขึ้นนะครับผมส่วน ถ้าตัวศัตรูยิงมันจะไม่ขึ้นนะผมแต่สำหรับชิโร่เนี่ยเวลายิงศัตรูมันจะไม่ขึ้น mark นะครับผมแต่ถ้าศัตรูยิงเรามันจะขึ้น mark ครับผมเราเรียกว่านี่ก็คือ อะไรวะ ฝาแฝด skin กันนะครับผมเพียงแค่มันต่างกันนิดเดียวเองนะครับผม โอ้โหพูดจะลิ้นพันกันคุณผู้ชมจะ รู้บ่นี่ ขอจัดทอมสันในกันถ้าหากว่าผมตายก็ขอประทานไปนะผมเนื่องจากผมเล่นไม่ค่อยจะเก่งนะครับผม สาเหตุที่ตอนนี้ผมเปลี่ยนไม่ทำไฮไลท์ละเลยก็คือเวลาทำไฮไลท์แล้วเครื่องผมมันเต็มครับ ผมก็เลยว่าจะทำคลิปอย่างเงี้ยทำไฮไลท์อ่ะ2 อาทิตย์2 อาทิตย์ได้คลิปเดียว ไง2 อาทิตย์ได้คลิปเดียวถ้าจะเอาเยอะๆอ่ะอุ้ยยิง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 โอ้โหมันยิงเร็วเกินเอามัน mark แล้วมา mark เลยตอนที่ผมล้มนี่โอ้โห มา mark ตอนที่ผมล้ม ผมระหว่างที่ผมก็จะอธิบายไปเลยนะครับผม ก็ สาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปเยอะก็เพราะไม่มีคลิปนะครับผมแล้วก็ที่ผมไม่แบบอะไรวะ ถ้าผมทำไฮไลท์เหมือนเมื่อก่อนนะที่ผมทำไฮไลท์ไป2คลิปอ่ะผมก็ว่ามันก็ดูปัญญาอ่อนไปหน่อยนะ ผมก็เลยว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ผมก็ว่ามัน ปัญญาอ่อนอะไรไปหน่อยนะ ผมก็เลยไม่ทำละผมก็โอ้ไม่ทำละไม่ทำละ อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกกับตัวเองเลยว่า ทำไฮไลท์มันเครื่องเต็มก็ไม่ทำละ ผมก็เลยมาทำคลิปอย่างนี้เลยนะผม โอเคเพื่อน 1412ยิงอัดตัวตาย ผมว่าอัดหัวหรืออัดตัวมันก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับผม ขอแค่ศัตรูตายก็พอนะครับผมไม่จำเป็นต้องอัดหัวอย่างเดียวนะครับผม ถ้าเสียงดังไปหน่อยก็ขอประทานอภัยนะครับผมแต่ผมว่าแค่นี้มันเสียงเบาเกินไปนะครับคุณผู้ชม ผมขอจะเล่นเป็นทอมสันเหมือนเดิมนะผมทอมสัน ถ้าทอมสันเล่นกับปืนลูกซองควงเนี่ยถ้ายังไม่มีปืนมัง7มาเนี่ยผมว่าโคตรดีเลยนะครับ เมื่อกี้เพื่อนทำท่าอะไรวะนั่น เมื่อกี้เพื่อนย่อ เมื่อกี้เพื่อนทำท่าอะไรวะ เห็นไหม มีใครเห็นไหม คงไม่เห็นไม่ทันหรอก <laughs> โอเคไป เราจะมาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ เฮ้ยตอนนี้ศัตรูวิ่งมาครับผมเราจะรอดักศัตรูเฮ้ยมันวิ่งมาละ จะวิ่งทางไหน เพื่อนล้มเพื่อนอย่าเพิ่งล้มนะมันวิ่งไปทางนั้น ยิงมันเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงเฮ้ยเอาเฮ้ยทำไมเวลาล้มมันไม่มาค่ะ ทำไมเวลาล้มมันไม่มาค่ะครับผม ยิงยิงยิงอ้าว จังหวะนี้ผมก็ขออธิบายข้อเสียนะครับผมอันนี้คือข้อเสียที่ผมคิดนะครับผมก็คือสมมุติว่า ศัตรูมันอยู่ระยะไกลนะครับผมแล้วเราใช้ตัวชิโร่น่ะแล้วพอเรายิงไปนะครับผมมันก็แบบ พอเรายิงล้มใช่ไหมแต่ GM ไม่มาให้ไงพอเรายิงล้มแล้วศัตรูหนีเข้าไปอ่ะแล้วเราวิ่งไปหาแล้วพอเราวิ่งไปหาทีศัตรูหายอ่ะเพราะว่ามีคนชุบไงมีคนชุบมาแล้วพอเราออกมาแล้วก็โดนศัตรูยิงตายอย่างเงี้ย ผมว่าข้อเสียมันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ข้อเสียมันอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นข้อเสียที่ผมว่ามันติดใจผมนะผมไม่รู้ว่ามันติดใจใครหรือเปล่านะครับผม โอเคตอนนี้เพื่อนชีวุฒแฮมดันขึ้นมาเอา MP5 ยิงหัวแตกไป1412บอท1412นี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ด่านนี้ผมถนัดเลยนะผมไม่ว่าจะข้างล่างหรือข้างบนนะครับผมคือถ้าเป็นข้างบนนะครับผมก็จะใช้ปืนลูกซองหรือปืนลูดอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนถ้าเป็นข้างล่างผมมักจะใช้ Desert หรือปืน XM8 อะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่า มันจะดูได้เปรียบไง เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนคนข้างล่างมักจะวิ่งมาข้างบนแล้วพออยู่ข้างบนคนข้างบนมันจะวิ่งมาข้างล่างไงเดี๋ยวรอดูคลิปนี้เลยเดี๋ยวรอดูเนี่ยผมว่าต้องมีคนจะวิ่งขึ้นมาข้างบนแน่ๆเลยเชื่อไหมเชื่อผมไหมว่าต้องมีคนวิ่งขึ้นมาข้างบนแน่ๆโอเครอดู รอดูรอดู รอดูนั่นไงมีคนวิ่งขึ้นมาโป๊ะเชะปืนมังเจ็ดมังเจ็ด มังนี่ผมคิดเองแล้วเพื่อนตั้งบาเรียเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งขอบคุณให้คิวเราอุ้ยไม่ติด ยิงแตะเอ้ยเพื่อนข้างล่างล้ม เตรียมตัวไว้ก่อนนะไอ้มังเจ็ดเนี่ยผมคิดขึ้นเองนะครับผม รอดักดักดักมันไม่มาน่ะผมว่ามันน่าจะใช้เวเตอร์นะไอ้ตัวนี้ผมจำได้นะมันถือปืนคู่เพราะว่าเวเตอร์ยังไงเพื่อนล้ม เอาแล้วนะยิงมันยิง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 เอ้ยตั้ง ice wall ผิดเฮ้ยทำไมตั้ง ice wall ผิดอยู่ดีไปโดนเฉย นี่มัน mark นะครับคุณผู้ชม mark เหรอมาอ้าวแตกแล้วเหรอ ก็โอเคผมก็สิ้นสุดแค่นี้นะคะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องLAKEN FF ด้วยของสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ